10 ขุมพลังจิตใต้สำนึก ถอดรหัสจากดวงดาวด้วยโหราศาสตร์10 ลัคนา จิตใจคืออวัยวะล่องหนที่กำหนดโชคชะตา และโหราศาสตร์10 ลัคนาคือแผนที่ลึกล้ำที่ช่วยให้คุณเข้าใจพลังนั้น 1. ดาวพุธโฟกัสคือพลังลับของความคิด ในดวงชะตาดาวพุธแทนความคิด สติการวิเคราะห์ ถ้าพุธเสียใจฟุ้งหลงทิศไร้สมาธิ แต่ถ้าพุธเข้มแข็งใจนิ่งคิดชัดเห็นภาพใหญ่ส่องแสงแวววาวเมื่อคุณโฟกัส คุณชี้พลังงานทั้งหมดไปยังเป้าหมาย 2. ดาวเสาร์อย่าเป็นทาสของความเคยชิน เสาร์คือดาวแห่งข้อจำกัดความยึดติด หากไม่กล้าก้าวข้ามรูปแบบเดิมๆ เสาร์จะกลายเป็นพันธนาการ แต่ถ้าใช้พลังเสาร์อย่างรู้เท่าทัน มันจะกลายเป็นบันไดแห่งการเติบโต แม้กุญแจเปิดอยู่ต้องกล้าสลัดความคุ้นเคย จึงจะก้าวสู่ความเปลี่ยนแปลงได้ 3. ดาวจันทร์สมาธิคือการกลับบ้านของจิตใจ จันทร์คือพลังแห่งอารมณ์ความรู้สึกและจิตไร้สำนึก เมื่อฝึกสมาธิคุณ ตั้งหลักให้จิต ไม่ใช่แค่หยุดคิดแต่คือการคืนอำนาจให้หัวใจ พระจันทร์เสี้ยวสมาธิคือการกลับมารู้จักตัวตนแท้ภายใน 4. ดาวพฤหัสการสังเกตตนเองคือครูแท้ของชีวิต พฤหัสคือตัวแทนแห่งปัญญาความเข้าใจและการเติบโตภายใน เมื่อพฤหัสเข้มแข็งคุณจะมองตนเองได้ลึกขึ้น การสังเกตใจไม่ใช่เพื่อจับผิด แต่เพื่อเข้าใจว่าดาวอะไรในใจเรากำลังทำงานอยู่ 5. ดาวมฤตยูความว่างเปล่าคือโอกาสของการเปลี่ยนแปลง มฤตยูมักมาพร้อมการพังของเก่า แต่มันคือประตูแห่งความพลิกผัน เมื่อใดที่โลกของคุณเงียบเปล่าสับสน นั่นอาจเป็นสัญญาณว่ามฤตยูกำลังเปิดช่องว่างใหม่ สัญลักษณ์การชนกันความว่างที่น่ากลัวความว่างที่สร้างชีวิตใหม่ได้ 6. ดาวอาทิตย์ทุกวินาทีคือโอกาสสร้างชีวิต อาทิตย์คือตัวตนพลังสร้างและศักยภาพสูงสุด หากคุณไม่รู้ว่าตัวเองคือใครอาทิตย์จะมัวหมอง แต่หากคุณตั้งสติในทุกการกระทำอาทิตย์จะเป็นประกาย ดวงอาทิตย์จงใช้พลังของตอนนี้เป็นพลังสร้างอนาคต 7. ลัคนาความสำเร็จเริ่มที่ศูนย์กลางของจิตใจ ลัคนาคือศูนย์กลางชีวิตไม่ใช่ราศีแต่คือแก่นของการเป็นคุณ ทุกดาวจะทำงานสัมพันธ์กับลัคนา เมื่อเข้าใจลัคนาคุณจะรู้ว่าอะไรคือเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณจริง ฮ่าฮ่าทางช้างเผือกความมั่นคงภายในหลักฐานของทุกความสำเร็จภายนอก 8. ดาวศุกร์พลังแห่งความรักเชื่อมโยงทุกสิ่ง ศุกร์คือแรงดึงดูดความสัมพันธ์ศิลปะและคุณค่าภายใน ศุกร์ที่ดีรักตัวเองได้สื่อสารได้เชื่อมโยงกับคนอื่นได้ ศุกร์ที่เสียดึงดูดแต่ความสัมพันธ์ที่บั่นทอน หัวใจส่องประกายเมื่อคุณรักตัวเองอย่างแท้จริง คุณจะไม่ต้องไล่ตามความรักจากใคร 9. ดาวอังคารพลังขับเคลื่อนที่ต้องใช้ให้ถูกทาง อังคารคือพลังแห่งการลงมือกล้ากล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยน แต่ถ้าใช้ผิดกลายเป็นพลังรุนแรงทำลายหรือพลีผลาม ดับไขว้ทุกเป้าหมายต้องมีแรงขับ แต่ต้องใช้ใจสงบเป็นพวงมาลัยพาไป 10 ดาวราหูความหลงหรือความลึกของจิตใต้สำนึก ราหูแทนเงาความอยากความฝันหรือภาพลวง ถ้าคุณหลงมันคุณจะถูกกลืน แต่ถ้าคุณเห็นมันด้วยสติมันจะกลายเป็นพลังพาคุณไปไกล พระจันทร์ข้างแรมแก่แก่แรม9ค่ำถึง15ค่ำเข้าใจราหูเปลี่ยนเงาให้กลายเป็นครูในเส้นทางจิตวิญญาณ กุญแจสรุป ทุกดาวไม่ใช่แค่คำทำนายแต่คือกระจกสะท้อนจิตของคุณ และทุกครั้งที่คุณฝึกใจให้แน่นพลังของดาวในดวงคุณจะตื่น ขึ้น พร้อมนำพาคุณไปสู่เวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งและสง่างามที่สุดของตัวเอง หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมเครดิต บทความโดยอ.กฤตพลแสงซื่อ โหราศาสตร์10 ลัคนา www.10look.com ปลุกพลังดาวโหราศาสตร์10 ลัคนาฝึกจิตเปลี่ยนชีวิตพิกเมน10 ลัคนา